สวัสดีครับ GY Goodcar นะวันนี้เรามีรถ Eco Car นะเป็น Toyota Yaris นะครับ เครื่อง 1.5 เบนซินนะครับ ปี 2012 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมสีแดงสวยเดิมโรงงานเลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ แม็กขอบ 15 นะครับ ยางพอใช้นะ ตัวนี้สีภายนอกสวยๆ บางๆเลยนะครับผม นี่มีสปอยเลอร์ด้านหลังมานะ ด้านหน้าสวยๆ ด้านหลังสวยๆ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดด้วยกันนะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวปี 2012 นะครับ คันนี้นะ สีสวยๆ แดงๆ นะ ใครชอบสีแดงนะ คันนี้เอาไปอย่าพลาดนะ เปิดราคามาเพียงแค่ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาท โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ตัวนี้นะ นี่พวงมาลัยสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดู ตัวนี้เลขไมล์อยู่แค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เฉลี่ยใช้ปีละไม่ถึง 7-8 พันโลนะครับ ดูสภาพภายในนะเป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆเลยนะคันนี้นะ ภายในสะอาดสะอาดเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะ นี่เบาะด้านหลังนะครับ สามารถพับนะครับ วางสัมภาระได้เยอะมากนะครับ หลุมอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ หน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับด้วยนะครับคันนี้นะ เป็นรถบ้านมือเดียวไมล์130,000นะครับ โอ้โหบอกเลยใครเอาไปคันนี้นะ คุ้มมากๆนะครับคันนี้นะ ภาษีปี 68 ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ขาดนะครับ เอาไปพร้อมโอนในเอกสารเล่มชุดโอนครบเลยนะครับ เพียงแค่ 149,000 บาท นี่ดูภายในนะครับ มีที่วางแก้ว นี่คอนโซลสีดำสวยนะครับ ไม่มีซีดนะครับ คันนี้นะ บอกเลยสวยๆ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ นี่ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีมากๆ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายเลยนะครับ คันนี้นะ ออปชั่นก็ได้ครบนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันด้วยนะครับ นี่รถสวยมากนะครับ คันนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสียงเครื่องนะครับ ไปดูตัวห้องเครื่อง คันนี้บอกเลยว่าไม่มีชนหนักน็อตไม่ขยับเลยนะ ไม่มีจิ้มไม่มีชนละกันคันนี้ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยจมน้ำ 1,000%นะ ห้องเครื่องสวยๆเงาๆเลยนะครับ นี่ไม่เครื่องไม่มีแฉะนะ ไม่มีไอไม่มีควันเครื่องยังแน่นๆเลยครับ เดินเรียบปกตินะครับ ตัวน็อตตัวโครงสร้างเลขตัวถังอะไรครบนะครับ นี่น็อตไม่ขยับด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย สวัสดีครับ